ใช่พุ่ง
ตัวแรก72
เฮ้ย
ตัวแรก60ตัวแรก 50
ไอ้เหี้ยกูไม่ให้ใส่เลยบอส
ตัวแรก40
Hey V,
24 20 12 4
line them up.
กูเด็กแรปแรปพกแรกอยู่ในแบก
ตัวแรกตาย0
กูใส่น้อยกูเหลือซี่กูเหลือซี่บอสกูโดนอยู่
แล้วกูใส่แซบแบกยืนแอคอยู่ในแม็ก
พวกแม็กแป๊บแป๊บที่มึงพูด no fact
36 32 28
2023มันเห็นชื่อกูใน track
4
สวย
ยืน
20
ชนะบัมเลย
ดูดแบบวูดแล้วกูสโมกยอแรปแล้วพวกกูยัง
2
แค่บัมก็ชนะ
พยายามทำอยู่ข้างในแหละ
ถ้ามึงแค่มึงกู stop doing that
เอ้ยเอาเอา
0 เหลือมาเดียว
โกหกไม่เป็นกูไม่แคปลงใน
เอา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 
rap
สวย
เอาเอาเอาไอ้กระจอกไอ้คุยยี่คอปเตอร์วี
ไอ้เหี้ย
ต่อย
ลง
แพ้ปะล่ะแพ้ปะล่ะกูแพ้ปะล่ะไอ้กระจอก
ไม่
กูแพ้ปะล่ะกูแพ้ปะล่ะ
ดีละต่อยคลาสสิกทั้งชีวิตได้แค่นี้
กูแพ้ปะล่ะก็แพ้กูนี่ก็ชนะกูปะล่ะ ก็ไม่ได้นี่ ก็ไม่เคยได้ตังค์พวกกูเลยนี่ไอ้ลาว ไอ้นามสกุลขยะไอ้เหี้ยไอ้ที่สกุลเสี่ยว หวยฟอร์มมีเงินฟรีกากเงินฟรียี่ลาวได้ตังค์กูปะล่ะก็ไม่ได้ สิวินให้บอส
ชอบตอนแดงมองบนในกระโปรงยัง
ตามมาเปิด
น้ำตัวหนึ่ง
มองคอนมองแรงเมื่อแค่เป็นจัดมันก็ฟ้าไม่ยอมแปลไอ้คือที่
ตัวสองเดียว
ตัวหนึ่งไม่ต่อยกูเลย
กูมีเพชร VS ที่ขอบแพงที่เป็นแลตีนพี่ตีนที่กูจอแดงพวกเราแอดแวนเจอมึงอาจเธอมองแก
สองเดียวเดียว ไม่เจ็บนะตัวบัมเจ็บ
นำเยอะ
น้องเขารู้ว่า
ไอ้
นำเยอะ
พวกพี่นี่แหละเปิดร้อน
บุ้มไม่เกี่ยวไอ้บุ้ม
80 เหี้ย
แรงเลยก็ทำรอยมาทำให้ได้คอแดงกูมากับพี่กูแฟตบอยเอาแล้วนี่ก็โฟร์แมนไอ้พวกมึงอะแคปบอยแบบว่าชอบปลอมแปลง
ไม่ต่อยกูเลย บอสตัวหนึ่งจะตายแล้ว
ตัวหนึ่งเหลือสองมัด
กูมีเนื้อซองขาวแล้วก็เนื้อซองแดงมึงยังยืนอย่างง่อยหำห้อยตองแตกที่บอกว่า
อุ้ย
ได้
เฟี้ยวมึงลองแสดงแล้วกูบอกว่าคุณครูพี่ให้หนูกัน2
ไหล
คะแนน
โคตรรัว
พี่ไอ้หนูกัน2 คะแนนดาว
มาเก็บ
ว่าไอ้มึงกัน2 คะแนนมึงก็มีพวกแล้วก็เห็นมึง
ตัวเล็ก
รัวสองจันเลย
ขาดแคลนชื่อก็อยู่ในผับกู
68
ตอนแรกต่อยมั่ว
เห็นเมียปากแดงพวกมันน้องกูมันบอกมันลงมาจากแวน
ไหล ไปมึงสองต่อพี่ต้องรีบจบ
12 40
แบบได้จะได้เห็นแล้วอยากแกงพวกกูแว้นจัดแล้วไม่ยอมให้ขับแซงในห้องน้ำผับเมียมันยืนปัดแปรงปัดแก้วกูไม่อยากพูดกับแม่ง
มันเหลือ20นะเฮ้ยมึงเหลือ12 ผมเหลืออยู่รัวมากรัวมากรัวมาก รัวมากพี่คิวรัวมากรัวมาก
เหลือ8
พวกมึงอย่ามาคอยขัดแข้งเดี๋ยวมันโดนกูขัดขา
พี่คิว มาเดี๋ยว
เหลือ4
พวกมึงอย่ามาสัตว์แม่สัตว์หมาพวกมึงอย่ามาเย็นแม่สัตว์หมา
สวยคุณทองโคตรเยอะพี่คิว
มึงยังคราบมักมมึงเป็นของที่ไม่น่าสะสมกลับบ้านมึงเลยไปขอค่าขนมไอเด็กเคี้ยไม่มีค่าจะมาซ่ากับผม
ได้ตัวสอง
โอเคเฮ้ยมึงอย่ามาซ่ากับผมโอเค
ได้ตัวสอง กูกำลัง
ตัวแรก
ไอ
กูได้ตัวสอง
60
เด็กเคี้ยบิดค่าตัดผมเย็ดแม่งโดดเรียนตอนข้าประถมพวกมึงอย่ามาแกล้งบ้าทำหน้าสับสนเดี๋ยวกูเอาหน้า
60 ตัวแรก 48 44 40
กูนำตัวสองนะบอส
มึงลาบถนนพวกมึงอย่ามาสร้างภาพทำหน้าชะงนออกมาด้านหน้าแล้วกูกล้ากับผมแล้วพวกมึงอย่าคุยอะไรก็มาดิสัส
ตัว2 24 20 16
กูเด็กแรปแรปพกแรกอยู่ในแบกแล้วกูใส่แซบแบกยืนแอคอยู่ในแม็ก
เปิดได้
พวกแม่แป๊บแป๊บที่มึงพูด no fact 2023มันเห็นชื่อกูใน track
ยืนดูดแบบวูดแล้วกูสโมกยาแรปแล้วพวกกูยังพยายามทำอยู่ข้างในแหละ
ตัวบอส 60
ถ้ามึงแค่มึงกู stop doing that โกหกไม่เป็นกูไม่แคปลงใน rap
ตัวคิว48 40
กูนำมาเดียวบอส
ตัวบอส36 32 28 24 20
ได้พุ่ง ตายตัดนะบอสตัดเลย
เหลือ0สวย